อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของเราครับโรงเรียนของโรงเรียนอันเนี้ยเป็นโรงเรียนของผมเอง อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของผมครับเออ้
อืม เฮ ย
เออโรงเรียนผมเนี่ย
ว่า
มาตรการความปลอดภัยนี่สุดยอดครับโรงเรียนของผม
การนักเรียนทำร้าย
เออ <laughs> เอาไปไปไป
มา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 
ไปสำรวจแล้ว
สำรวจสำรวจนี่
เดี๋ยวผมพารีวิวว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของของนักเรียนนะนี่โอ้
เออ อืม
ยล็อกเกอร์มันเยอะเต็มไปหมดเลย ต่อมามาดูห้อง ห้องนี้เอาไว้เรียนคณิตกับอะไรดี
เรียนเรียนเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ
อีกห้องหนึ่งก็
ห้องอีกห้องหนึ่งก็เรียนวิทย์อันนี้เรียนวิทย์
เรียน ก็เรียนหนังสือเหมือนกัน
เรียนหนังสือเหมือนกันโอ้โห ยากขนาดนี้มึงยังบอกเรียนหนังสือ
อันนี้ก็ ห้องนี้ห้องเปียโน
เอาไว้เรียนดนตรีนะ
เออก็เรียนหนังสือเหมือนกัน
เรียนดนตรีนะ เอาเรียนหนังสือตรงไหนวะอ๋อตัวโน้ตโน้ตโน้ตไงกระดาษโน้ต
เออ อันนี้ห้องคอมก็เอาไว้เรียนหนังสือเหมือนกัน
ห้องคอม มันมีหนังสือตรงไหนวะไม่เห็นมีสักเล่มเลย
เออเรียน
ไม่เห็นมีสักเล่มเลยหนังสือเนี่ย
ไปไปไป
ชั้นต่อไป นี่อันนี้ก็นี่ศิลปะก็เอาไปเรียนหนังสือเหมือนกัน
เออเรียนหนังสือเหมือนกันเรียนหนังสือเหมือนกัน
นี่วาดวาด
เออพารีวิวก่อนพารีวิวก่อน
นี่ห้องนี้ นี่คือห้องเรียนห้องเรียนการตลาดนะก็เอาไว้เรียนหนังสือเหมือนกัน
เออเรียนเรียนได้หมดอะ
เรียนด้านการ ซื้อขาย มา รีวิวชั้นล่าง
ชั้นล่างรีวิวชั้นล่าง
ไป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 กระโดดลงมา มาฝั่งไหนก่อนฝั่งซ้ายก่อนนะ
เออได้ได้ได้
นี่ ต่อมานี่คือโรงอาหาร โรงอาหารครับ
เออโรงอาหารโรงอาหาร
นี่ใครอยากไปเปิดประตูมาหยิบในกล่องเลย
เออได้ได้อยากกินอะไรเปิดประตูในห้อง
นี่เห็นไหม อยากกินอะไรเปิดเปิดเลยเปิดในกล่องเลย
มีมีปลาด้วย
มีทุกอย่าง มีเมนูทุกอย่างครับ
คุยอาหารเย็นทะเลบกระดับพรีเมียมเลยนะเอ้ยระดับพรีเมียมเลย
นี่โรงเรียนเราหรูโรงเรียนเราหรู
เออไม่ธรรมดาระดับพรีเมียมเลย
ไปไปไป ต่อไปต่อไป เอ๊แบบ นี่คือ ห้องสมุด
ห้องสมุดครับห้องสมุด
นี่ห้องสมุด นี่กล่องโหนี่กล่องมีกระดาษเต็มเลยนะ
เออในนี้มีกระดาษ มีกระดาษ
นี่อันนี้เอาไว้เอ่ออันนี้คืออะไรวะ
ที่คาบหนังสือที่คาบหนังสือ
อ๋อครับหนังสืออันนี้ก็มีหนังสือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่าไปไปไป
ไปต่อไป
เดินไปต่อเดินไปต่อบุกบุก
ไปไปไป นี่ห้องต่อไป อ่าอ่าอันนี้ว่าเอาไว้เรียนอะไรโยคะเหรอ
อันนี้ <laughs> ไม่ใช่โยคะอันนี้มัน ห้องแสดงห้องแสดง
อ๋อห้องแสดง
เออ
ทำไมมีพรมแค่นี้โดนฉีกขาดหรือไง
เออใช่
ไปดูหลังโรงเรียนกันบ้างโอ้ไม่มีห้องอะไรเลย อ่ะเอาเป็นว่าตามมาแล้วกันนะ นี่อ่าอันนี้คือลานอะไรเนี่ย
อันนี้สถานที่ยังสร้างไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จ
คืออะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลานหลังโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่
มันคือลานหลังโรงเรียน
เออใช่
อ่าต่อไปสนามบอลนะ
สนามบอลสนามบอล
นี่ มีมีมีลานเอาไว้วิ่งด้วยนะ เอาไว้แข่งกีฬาสี
เออคำคำนวณคณิตศาสตร์มาอย่างดีใช่ป่ะ
นี่เห็นไหม
รอบนอกมันต้องมันต้องเริ่มก่อนมันต้องนำไปก่อนใช่ป่ะจบที่เส้นสีเหลือง
เออ นี่เห็นไหม
คำนวณมาอย่างดีนะไม่ไม่มีการเอาเปรียบใดๆนะ
นี่ต่อไปเสาธงตอนแรกลืมรีวิว
เออเสาธงเอาไว้เคารพธงชาติเนี่ย
นี่เอาไว้เคารพธงชาติ
เออฉากแรกเราเลย
ต่อไปไปดูตลาดกันดีกว่านี่ตลาดนะ
ตลาดตลาด เรามีตลาดขายอาหารด้วยตลาดเราขายอาหาร
นี่ นี่ตลาดขายอาหารมีแต่ขายอาหารไม่มีขายอะไรเลย อันนี้คือขายของอุปกรณ์การเรียนนะ
เออนี่
อุปกรณ์การเรียน
เออขายอุปกรณ์การเรียนเนี่ยมีไม้เบสบอลมีอะไร
อันนี้อันนี้อันนี้ เนี่ย
อ่า
ไม้เบสบอลอันนี้เป็นยางลบรุ่นพิเศษนี่มีดอันนี้เป็นปากกานี่
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เบสบอลเอาไว้ตีกีฬา
เลื่อยเลื่อยนี่เป็น อ๋อ อ๋อลืมไปเอาไว้ตีเบสบอลไงเออ
เออ
มีดนี่เอาไว้ทำอะไร
นี่ก็ เอ่อคัตเตอร์ตัดโฟมตัดโฟม
อ๋อคัตเตอร์เอาไว้ตัดโฟมเหรอเผื่อนักเรียนมีของไม่เยอะ
เออ
มา นี่ขายปืนนะ
อืม
พอดีคนเขียน
พอพอพอ
คนเขียนเขาคนเขียนเขา ตกหล่นนะลืมคำว่าฉีดน้ำด้วย นี่อันนั้นมันคือปืนฉีดน้ำเขาตกหล่น
เออ เออน่าจะใช่
เขาเขียนตกหล่นนะ
เอออาวุธปืนมันไอ้พวกนี้มันเบาหมดเลยนี่ว่ะ
นี่เห็นไหม
เออ
เขาน่าจะเขียนตกหล่นเนี่ยเขาเขียนแค่ขายปืนเขาลืมขาย
เออ
เขาลืมเขียนคำว่าฉีดน้ำ
ไม่ใช่
อ่าไปไปไป ไปดูห้องรปภกันก่อนดีกว่า
อันไอ้ ร้านนี้มันขายแต่แรงดันต่ำนะ
แรงมันต่ำมา
แรงดันสูงเราเก็บไว้เล่นเอง
<laughs>
ในห้องรปภนี่
นี่อันนี้ห้องรปภก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะเอาไว้เฝ้าเฝ้าเฉยๆ
เออเฝ้าๆเฉยๆรีวิวหอพักรีวิวหอพัก
มารีวิวหอพักกันก่อนดีกว่า นี่หอพักนี่นี่เอาไว้ดูแล อันนี้คือเอ่อห้องอะไร
ไม่ไม่ไม่รู้
อ้าวแล้วสร้างมาทำไม
รับแขกมั้งรับแขก
อ๋อ ห้องรับแขกห้องรับแขก
เหมือนเหมือนเหมือนจะขอเช่าพักอย่างนี้เออ
อ๋อ โอเคมารับมาสมัครเหรอมาสมัครเข้าหอพักเหรอ
ใช่
นี่นี่ก็มีห้องหลายห้องเลยนะนี่มีเตียงคู่ด้วยมีเตียงเดี่ยว
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่นโอ้ยปืน
ข้างบนมีเตียงเดี่ยวนี่
เออมีเตียงเดี่ยวเตียงคู่
นี่ เตียงคู่เตียงเรียง
ไอห้อง ห้องนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลยอะ
ห้องนี้
ห้องนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลย
ทำไมอ่ะ
มันมันมันมีหน้าต่างเปิดดูได้
อ๋อ
คุณดูคุณดูอะหน้าต่างอะเวลาเปิดดูอะแล้วเล็งเล็ง
โคตรเถื่อนเกิน
เอ้ยเอ้ยแล้วผมชอบจับคู่กับปืนปืนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไว้กัน
จะเอา อาร์ พี จี มา
เน่เน่เน่
นี่ใครดื้อนะสอยเลยใครดื้อนะสอยเลยเนี่ย
เน่เน่เน่
มันชอบมันจะชอบมีพวกโดดเรียนนะ
เออผม
มันจะชอบมีพวกโดดเรียนไม่ยอมเข้าไปเรียนก็เลยต้องสอยสอยไว้หน่อย
อันนี้ตัวตัวตัวอย่างปืนฉีดน้ำแรงดันสูงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
เออนี่ อ่ะไปไปไปต้องเอาไว้ยิงให้เขาเข็ดนะนี่
เออ
ต่อไปนี่จะเป็นหอพักของอาจารย์นะนี่นี่นี่แบ่งชนชั้นเลย
เอออันนี้ห้องห้องเดียวห้องเดียว
นี่ อันนี้ห้องเดียวห้องเดียวนี่ของอาจารย์
เออ
นี่นี่นี่เห็นไหมห้องเดียวหมดเลย แต่ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างนะชั้นนี้ไม่มีหน้าต่างเลย
เดี๋ยว อันนี้ไม่นี่หน้าตาเนี่ยผมต้องติดเพิ่มแล้วติดเพิ่มแล้ว
ต้องติดเพิ่มเอาไว้ส่องเด็กหน่อยนะ
เออเพื่อเพื่อแบบ
เผื่อมันแอบหนีตอนกลางคืนนะ
นอนนอนอยู่เออส่องเด็กได้
เผื่อเผื่อมันแอบหนีตอนกลางคืน
เออเพื่อเพื่อมันมี
เผื่อมันมีคนแอบหนี
เอ อ
ไปเที่ยวนะตอนกลางคืนนะ อืมไป อ่าต่อไป นี่ห้องนี่นำเสนอห้องนี้
อืม เออเราเราต้องไปทัศนศึกษา
เอาอันนี้เอาไว้ เรียนฟิสิกส์กับวิทย์นะ เอาไว้เรียนฟิสิกส์กับวิทย์ นี่ทางเข้าจะยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ
อ่า
เอาเอาการ์ดมาดิ
ได้
นี่ต้องมีการ์ดด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะโอ้ ต้องมีการ์ดเพื่อความปลอดภัย
ไปไปไป
อ่าเปิดเปิดเปิดอันนี้
ไปไป
ก็อันนี้ก็เอาไว้เรียนรู้นอกสถานที่เหมือนกัน
เออคอมพิวเตอร์เป็นคอมพิวเตอร์
นี่อันนี้เรียนเรื่อง อันนี้เอาไว้เรียนเรื่องอะตอมนะเอาส่องได้
เออทำอย่างดีทำอย่างดี
ส่องได้ส่องได้นี่อย่างดี อันนี้เอาไว้ อันนี้เป็นฉีดน้ำ
เออ
มีนักเรียนยึดยึดนักเรียนไว้นักเรียนแอบเอามาเล่น
เออ
นี่คือ เอ่อ
เออตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่างนะอ่าต่อไปต่อไป ตัวอย่างตัวอย่าง
แล้วเรามีร้านค้าขายของชำร่วยด้วยครับ
นี่ เรา นี่ นี่
เวลามาทัศนศึกษาจะจะได้เห็นครับร้านขายของชำร่วยครับ
เนี่ย นี่เห็นไหม มีแต่ขายปืนฉีดน้ำเนี่ย อันนี้ก็
เออเออ
ขายไปไปบ้างแล้ว ขายไปบ้างแล้วเพราะเด็กเอ่อมาซื้อนะ เด็กเห็นน่าสนใจดีเด็กก็เลยซื้อไปอ่ะต่อไป
โอ้เราเรามีชมสวนสัตว์ด้วยครับสวนสัตว์ของเราครับ
เรามี <laughs> สวนสัตว์นะครับนะสวนสัตว์ นี่นะครับสัตว์ที่นี่จะพิเศษเป็นอย่างมากนะครับ
เอาปล่อยปล่อยออกนอกสถานที่ไป
อ่า
เออไม่ไม่เอาไม่เอา
<laughs> อย่าอย่าอย่าปิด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 
<laughs> เอ้ยปิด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 
เดี๋ยวสัตว์หนีนะครับเดี๋ยวสัตว์หนีครับ
ไอตัวนี้มันจะ
สัตว์ตัวนี้มันดุร้ายหน่อยนึง
ดูดูดูหน่อยดูดูหน่อย
จะดุหน่อยนึงแล้วห้ามเปิดประตูนี้นะครับ จะทุบกระจกก็ไม่แตกเหมือนกันนะครับกระจกนี้เราทำสั่งทำพิเศษนะ
เออทำทำจากไอ้นี่
ทำกับอืม
ทำจาก อะไรวะทังสเตนนะ
อ๋อ
เออทังสเตนผสม
เออโห นี่สัตว์ตัวนี้นอกจากจะดุแล้วเออวิ่งไวนะครับนี่
วิ่งวิ่งไวมากวิ่งไวมาก
วิ่งไวมาก เวลากัดอะมันจะแบบเจ็บมากเลยนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูหน้าสัตว์หน่อย
ไหนดูหน้าสัตว์หน่อย
ดูเป็นมิตรป่ะ เอ้ยมันมันมันหันข้างอ่ะอุ้ยอุ้ย
อ้าวนี่ไงครับนี่ไงครับนี่
อุ้ย
หูยน่ากลัวนะเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ห้องแลบเราเนี่ยมาตรฐานมันไม่พังมันพังออกมาไม่ได้
อุ้ย อุ้ย มันปลอดปลอดภัยครับปลอดภัยครับพังออกมาไม่ได้ครับ
มาตรฐานครับแข็งแกร่งสุดในโลกนี้ครับ
เออ
นี่มันพังออกมาไม่ได้หรอกครับไป ไปชมส่วนอื่นกันต่อดีกว่าเผื่อมันมีตรงอื่นบ้าง ดูครบยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยมึงขังกูทำไมเนี่ย
เอาเอา เอาเอาเอา
จะขังกูไหมเนี่ย
เอาคีย์การ์ดไป
ผมโดนขังครับ ไปไปไป
รีวิวโรงเรียนเสร็จแล้วเออ
รีวิวโรงเรียนหน่อยอ่ะ ไปไปไปเปิดเปิดเปิด ไปออกไป
อ่าได้ไงมีเด็กนักเรียนเข้ามาแล้ว
นี่ครับมา จะพาเด็กนักเรียนไปเรียนรู้นะ สวัสดีครับ ผมจะพาไปเรียนรู้ครับตามมาหน่อยครับตามมาครับ
ตามมา
ตามมาครับตามมาครับ ตามมาหน่อยครับ
ตามมาครับตามมาครับตามมาครับ
ตามมาครับตามมาครับ
ตามมาครับตามมา
ตามมาครับตามมาครับ ตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเรียนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มีการโจมตีเหรอ
อย่านะครับอย่านะครับ
ต่อต้านด้วยอาวุธนะ
เฮ้ย ป้องกันตัวเนี่ย
เฮ้ยป้องกันตัวครับป้องกันตัวครับป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัว ตีผมก่อนนะป้องกันตัวนะเนี่ย
ป้องกันตัวครับป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัว ตามมาเดี๋ยวผมจะพาไปเรียนนะตามมาตามมา
ตามไปครับตามไปครับ
ตามมาตามมาเดี๋ยวผมจะพาไปเรียนคณิตนะ มาตามมาตามมาตามมา
ตามมาครับตามมาครับ
ตามมาอ่าเข้ามาเข้ามา
ตามมาตามมา
ตามมาเลยตามมาตามมาเออมามา
เดินให้เป็นแถวนะแถวเส้นตรงนะถ้าเดินหนีทางเมื่อไหร่
มันมันไม่มีแถวหรอกมันมีคนเดียวมันจะมีแถวได้ไง
เอ๊ะมันหายไปไหนวะ
อย่าอย่าขึ้นไปครับมาชั้นล่างครับมาชั้นล่าง
อย่าอย่าขึ้นชั้นสองครับอย่าขึ้นชั้นสองครับ
อย่าขึ้นครับอย่าเพิ่งขึ้นครับ
ปาระเบิดแฟลช
เฮ้ย เกิดจิวพวกกูเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหน
ลงมาครับลงมาครับลงมาครับ
เฮ้ยคนทีละห้องคนทีละห้อง
เอา
เอ้า
ไปทั่วแล้วไปทั่วแล้วนะ
ไปดักดักซุ่มกำลังไว้ ไปไปไป
มันเขาอาจจะเข้าไปแล้วนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะไปมามา นักเรียนนักเรียนนี่ครูเปิดประตูรอนะโอ้โหหายไปไหน เอ้าหาย
เด็กเราหลบหนีเด็กเราเด็กเราโดดเรียนถ้าพบตัวต้องยิงทิ้งเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ต้องต้องพามา
จริงพ่อสิ อ่าห้องคอมไม่มีห้องคอมไม่มีเฮ้ยเขาอาจจะโดดเรียนก็ได้ไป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 
เฮ้ยเขาไปแอบเก็บตังค์ซื้อปืนฉีดน้ำเปล่าวะ
เฮ้ยมึงเห็นไอ้จุดเขียวๆไหมน่ะน่ะมึงขึ้นไปดิน่ะ มึงขึ้นไปนะ
ครับ
ลงมาครับลงมาครับลงมาครับ ใครไม่ลงกูตบนะครับ
อยู่ไหนอะ
ไม่มีอ่ะ ชั้นล่างแน่เลยมึงไปดูชั้นล่างนี้
ไอ้การเช็คข้างบน
กูเช็คอยู่เนี่ย
เออเช็คข้างล่าง
มันเลยจุดมันเลยจุดเขียวมาแล้วเนี่ย เช็คข้างล่างเถอะไป
มันจะไปซ่อนไหนอะ
เฮ้ยมันแอบซ่อมสุ่มหรือเปล่า
พี่มันจะเป็นไปได้ไงวะ
น้องห้องเปล่าน้องห้องเปล่า
ไอ้ก้าวขึ้นไปชั้นบนดิ
มันไม่มีแล้ว
เฮ้ย
เอาจริงๆเอาจริงๆ
มันจะมันจะหายไปไหนได้อะ
มันไม่มีแล้ว
ได้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาลงมาครับลงมาครับลงมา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 มาเรียนมาเรียนนะ โอ้หาโรงเรียนแล้วกูยิงทิ้งเลย
มาครับมาครับ
มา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 
เฮ้ยหนีไปไหน
อย่าหนีเรียนครับอย่าหนีอย่าหนีครับ อย่าหนีครับไม่พ้นสายตาผมแล้วครับอย่าหนีครับอย่าหนีอย่าหนี
หยุดครับหยุดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเรียนครับเข้าเรียนเข้าเรียนครับเข้าเรียนเข้าเรียนเข้าเรียน
มาครับมาครับเข้าเรียนครับเข้าเรียนเข้าเรียนเข้าเรียน
เข้าเรียน
เข้าเรียนครับเข้าเรียน
เฮ้ยเข้าเรียนเข้าเรียนครับเข้าเรียนครับ อ๋อมาเก็บของเฉยๆอ่ะตามมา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 เออมามามา
มาครับ เอามาเก็บของมาเก็บของ
ขอโทษนะเออเอามา
มาครับมาเรียนครับ
มาตามมาฮะ ตามมาตามมา
ตามมาตามมา
ตามมาตามมานะ
ต้องกดอีโมจิเหรอตามมามันคืออันไหนตามฉันมา เฮ้ยเซียนทำพูดเล่นว่ะ
ยิงพลุในโรงเรียนนะครับอย่ายิงพลุ
นี่นี่เซียนเซียนอ่องมา
เบาๆหน่อย
เซียนเซียนอ่องมา
เซียนอ่องอะ
คุมคุมตัวเซียนอ่องดีๆนะ
เฮ้ย เซียนอ่องเซียนอ่องไปเป็นครูใหญ่แล้ว
อ๋อเนี่ยเนี่ยครูใหญ่โรงเรียนเราแล้วครูใหญ่โรงเรียนเรา
ครูใหญ่ครูใหญ่โรงเรียนเราเนี่ยเซียนอ่องเนี่ยนี่ขึ้นชื่อเซียนอ่องอะ
เออ เซียนอ่องเซียนอ่อง
เฮ้ยนักเรียนโดดเรียน อุ้ยเผลอไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยเผลอไม่ได้เลย
อุ้ยเผลอไม่ได้เลย
เผลอไม่ได้เลย
นักเรียนไปซื้อปืนฉีดน้ำโอ้โห เผลอไม่ได้เลยไปซื้อปืนฉีดน้ำเนี่ยออกมาครับออกมาครับห้ามซื้อปืนฉีดน้ำครับ
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าถ้าควักออกมาเมื่อไหร่ต่อต้านด้วยอาวุธหนักเลยอะ <laughs> เออ
ไอ้สัสเฮ้ยแย่
เบาๆโหนี่ยุงกัดขาเนี่ย
ออกมาครับออกมาครับ
หยุดครับหยุดครับอย่าขยับ เขาควักอะไรออกมานะ ต่อต้านด้วยอาวุธหนักนะ
น้ำตาไหล
ไว้นักนักเรียน ออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ
เอานักเรียนออกแล้วเออไปไปไป
นักผู้ใหญ่ครับ
เรียนออกเรียนออกเรียนออก
ยืนทำไรที่ไหนมาเนี่ยก้าวยุงกัดเต็มขนาดนี้เนี่ย
เรียนออกอะไรวะ
ฮะ ยุงกัดเต็มเลย
เรียนออกอะไรวะ
ยุงกัดยุงกัดเอ๊ะ
ตุ่มเบลอเลยก้าว โหอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่ตรงนั้น
โอ้โหบานเลยเนี่ย
ตรงนั้นคือตรงไหนอะเอ๊บอก เซนอ่องทำอะไรเซนอ่อง
ตอนนี้เซียนอ่องเปลี่ยนทีมเป็นรปภครับ
เซนอ่องเป็นรปภ
เออเซียนอ่องเปลี่ยนทีมเป็นรปภครับ
รปภดูพระเป็นเปล่า
สนใจว่าสนใจว่าเอ้ยรปภไม่มีปืนเลยว่ะ เอ้ยต้องบอกปืนฉีดน้ำดีๆให้รปภว่ะรปภนี่มีมีมีแค่ปืนปืนลูกโม่อย่างนี้แพ้เด็กแน่ๆเลย
นี่เอาไปไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ส่งส่งของดีให้ไอ้นี่
เซนอ่องเซนอ่องมาเป็นรปภครับ
ส่ง ศูนย์ศูนย์ นี่นี่นี่ส่งของดีให้เซียนอ่องมาแล้ว
มันมันเชียงอ่องหรือเปล่า มันไม่ใช่เสียนหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นชอช้างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
มึงตอบภาษาไทยอ่ะ
ไหนวะ
เป็นชอช้างกูเห็น
เชียงเชียงวะไม่รู้ว่า
เนี่ยมึงเห็นไหมมันเป็นชอช้างเนี่ยมันไม่ใช่ชอมันไม่ใช่มันไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่โซโล่
เอ้ย เอาเอา เอาเอาไปเยอะๆเลย กระสุน
เซนออกเซนออกทำอะไรครับ
เออเนี่ยเซียนอ่องเริ่มเริ่มมีของเริ่มโชว์ของ
ห้ามยิงนะครับห้ามยิงผมนะครับถ้ายิงผมผมยิงคืนนะครับ
เออ
ผมไม่ผิดนะครับผมป้องกันตัวครับ
เดี๋ยวเอาอาหารขยะมากินเล่นเงิน
เอาหน่อยเสียง
อาหารขยะ
อ่ากลับไป
เอาหน่อย
อ่ากลับไปป้อมตัวเองครับ เซนอ๋องเซนอ๋องกลับไปป้อมตัวเองก่อนครับกลับไปป้อมตัวเองก่อน
เอ้ยหรือรปภเราต้องซื้อชุดให้รปภด้วย
รปภไหมเอาไหม
รปภนี่ต้องมีหน่วยงานของเรานะ
ต้องมีหน่วยงานนะเออ
เออ
กันเด็กนักเรียนทำร้าย
เอ้ยหน่วยงานรปภ
โอ้ยมีคนเข้าห้องมาแล้วเฮ้ยไอคนเดิมนี่ว่ะที่มันตอบแอฟริกาน่ะ
เออถามถามถามว่า
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามว่าอะไร
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งตอบแอฟริกาวันเนี้ยวันนี้ถามหนึ่งบวกหนึ่งตอบแอฟริกานะ
อ้าว หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เนี่ย อันนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่นะ ทำตัวดีๆนะ
ถ่ายวิดีโอนะ ทำตัวดีๆนะ
ทำตัวดีๆนะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ
อัดลง YouTube นะอัดลง YouTube นะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ เร็วๆครับ ต่อมาสองเออถูกถูกโอ้โหเก่งขึ้นเว้ย
เออสองเออถูกถูกถูก เออ
โดแล้วอะไรโด โน้ตโน้ตอะไรโน้ตอะไรโน้ตอะไรโน้ตโน้ตอะไรโน้ตอะไร
โดเรมีฟาซอนท่องให้ครบดิท่องให้ครบท่องให้ครบ
โน้ตอะไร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 ถามก่อนโน้ตอะไร
โอ้โห
โน้ตอุดม
เอ้ยดูเซียนอ๋องดิดูเซียนอ๋องโอ้โหตาหน่วยงานเซียนอ๋องว่ะ
โอ้โหเซนอ่อม เซนอ่อม
โอ้โหรปภของเรา
นี่คุณดูเซนอ่อมก่อนนี่รปภนี่จัดเต็มเลยนะนี่รปภจัดเต็มนะ
เฮ้ยรปภเรา รปภเราสุดยอดรปภเราสุด
พอนี่สุดยอดนะนี่
เอ้ยรปภ
เซนอ่อมจัดเต็มอะ
รปภต้องการอาวุธหนักเปล่า เอา เฮ้ยใครใครไอ้
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันเก็บไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้โน้ตอุดมมึงคืนมาดิไอ้โน้ตอุดมมึงหยุดนะไอ้โน้ตอุดม
อ๋อเซียนเซียนเซียนอ่องได้เซียนอ่องได้
เออเซนอ่อง
โอ้เซียนอ่องได้โอ้ย
โอ้โหเซนอ่องอย่ายิงมั่วนะ
โอ้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้า
กระสุนค่ากระสุนมันแพงนะ
เมื่อกี้ถ้าเซียนเซียนอ่องนี่ไม่ไม่ไม่โชว์นี่ไอ้นั่นตายแล้วนะ
กระหน่ำยิงตายเลย เซนอองอย่าถืออย่าถือเล่นนะครับ ค่ากระสุนมันแพงครับมันมันอัดน้ำนะครับ
เฮ้ยรปภ ผมผมผมว่าชุดชุดนี้รปภต้องต้องคู่กับปืนอะไร
เนี่ยโน้ตอะไรนะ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  โน้ตอะไรครับโน้ตอะไรนะครับ
เซียน เซียนอ่องอยากได้อันนี้ป่ะ
โน้ตอะไรนะ
กระบอกเนี้ยเอาไหมเซียนอ่อง เออ
เออไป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 เรียนกันดีกว่าไป
ต้องต้องที
เฮ้ยลงมาครับ
เรียน
นั่นไม่ใช่ที่คุณครับลงมาครับ เอาเขาเป็นคุณครูนี่ว่าเขาไม่ใช่นักเรียน
เอาเรียนหมดอะเรียนหมดอะ
เออมามามาเรียนมาเรียน
เรียนหมดเรียนหมด
ไม่งั้นกูกระหน่ำยิง
ผมผมใหญ่ไงผมรุ่นใหญ่ผมรุ่นใหญ่ถ้าผมสั่งว่าเรียนก็ต้องเรียนนะ
มาเรียนมาเรียนมาเรียนมาเลยไอ้โน้ตอุดมมึงเนี่ยไอ้โน้ตอุดมมาเรียน โน้ตอุดมมาเรียนเลย เรียนเลยดีปะ
อ่าเรียนเรียนเรียนคำถามคำถาม อ่าเราเราจะเรียนเรื่อง เรียนเรื่องเดิมอะให้มันตอบให้ถูกอะ เอ็กซเรย์เนี่ยเป็นเบมสตาลุงเป็นรังสีพลังงานซ้อน
เอ็กซ์
อ่าแกมมาเรย์เนี่ยเป็น
เอฟจ๋า
monoenergetic รังสีพลังงานเดี่ยว
เซนอ่องทำอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำถามผมให้ได้นะเดี๋ยวตอบคำถามผมให้ได้นะ
อุ้ย เฮ้ยเซนอ่องอยากเรียนเหรอเซนอ่องอยากเรียนโอ้โหเซนอ่องต้องการความรู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนี้ตอบคำถามผมให้ได้ก่อน
โอ้เซนอ่องอยากเรียนครับโอ้โห
หมาโพนี่ตัวสีอะไรโพนี่ตัวสีอะไร
มาโพนี่ครับมาโพนี่ตัวสีอะไร
เออผมผมผมเคยดูนะโพนี่อะตอนเด็กๆอะ My Little Pony อะ
ผมเคยดูนะ
เออ โพนี่ตัวสีอะไร
ตัวสีอะไรเร็ว
อันนี้ยิงคู่เฉยๆอันนี้ยิงคู่เฉย
โอ้ย เซนอ่องอยากเรียนไหมเซนอ่องอยากเรียนไหมอยากเรียนนั่งนะครับ เซนอ่องอยากเรียนไหมครับ อ่านั่งนั่งนั่ง สีลุง
ๆเอ้ย
เออก็ถูกนะมันก็มีสีลุงนะ
โพนี่มันตัวสีลุงอะ
มันก็มีขาวๆแล้วมันก็มีลุงลุงนะ
ตัวสีม่วง
ไม่ใช่ในชีวิตจริง
ไม่ใช่กูเคยดูไอตัวสีม่วง
มันไม่เอาในการ์ตูนไง มันไม่ได้เอาจากในการ์ตูนไงมันตัวขาว
อืม ไม่ใช่โพโพนี่อะตัวสีม่วงเคยเคยดูอยู่
มันก็มีเรนโบว์ไม่ใช่หรอ
ไม่มีอะโพโพนี่มัน มีมีแต่อะไร
คุณดูโพนี่เถื่อนเปล่าเออน่ะมันยังบอกเลยนะมันยังบอกเลยนะ
ไม่ใช่ มันจะมีตัวสีม่วงม่วง
ไม่ใช่อันนั้นมันการ์ตูน
มีแวมไพร์ด้วยมีแวมไพร์
แวมไพร์มันโอ้โห
เคยดูเคยดู
อุ้ยโพนี่พ่อมีแวมไพร์เหรอฮะ อ่ะจริงไหมโพนี่มีแวมไพร์ไหมอ่ะถ้าอ่ะ โพนี่มีแวมไพร์ไหม
เนี่ยไม่มีอ่ะ
อ่าไม่มีโอ้โหคุณมั่ว
เออ
มึงต้องโดนกูกำจัดนะเนี่ยเฮ้ยเซนอ่องยิงมาเลยเซนอ่องยิงมัน ผมบอกให้ยิงไอ้นั่น เซนอ่องเซนอ่อง
ช่างมันช่างมัน ช่างมัน เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมบอก เซนอ่องผมบอกให้ยิงไอ้นั่น
ยิงถูกแล้วยิงถูกแล้วยิงถูกแล้ว
ผมบอกให้ยิงไอ้นั่นไม่ยิงมันโอ้โหนักเรียนกูตายแล้วเนี่ย เซนอ่องกูฆ่านักเรียนตาย
เออกระสุน อาร์ พีจีหมด
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วเซนอ่องยิงผิดเซนอ่องยิงผิดมา นั่งเลยนั่งเลยเซนอ่องอย่ายิงมั่วนะเซนอ่องอย่ายิงมั่วนะที่หลังอ่ะ อย่ายิงมั่วนะครับ อย่ายิงมั่วนะครับทีหลังอ่ะเซนอ่องนะ
กระสุน อาร์ พี จี หมดนะ
มาเรียนต่อ ผมอยากจะถามว่า ม้าลายตัวสีอะไร
มาไล่ตัวสีเขียวไงผมรู้
ม้าลายตัวสีอะไรอะตอบมาดี ดีๆนะ
เรียนชีวะมาผมรู้
เนี่ย เนี่ยแค่คำตอบมันเนี่ยมันก็ตกมันก็ซ้ำช้ำมาสิบปีแล้วเนี่ย ม้าลายม้าลายเนี่ย สีฟ้า
สีฟ้าผสมแดงว่ะ
ม้าลายไอ้เหี้ย
สีฟ้าผสมแดงว่ะ
ม่วงไอ้เหี้ย หัวลายพองบัวม่วง เฮ้ยมึงเอาดีๆดิเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยมึงซ้ำชั้นเลยนะไอ้สองตัวเนี่ยมึงซ้ำชั้นเลย
เอ้ยไม่เป็นไรเราเป็นคนคุ้มเราเป็นคนคุ้มถ้าผมตอบ
เซนอองเซนอองดูมันด้วยนะ
ถ้าผมตอบถูกอะถ้าผมบอกว่ามันผิดมันก็คือผิดถ้าผมบอกว่าถูกมันก็คือถูก
เซนอ่องดูมันด้วยนะโอ้โหมันตอบมั่ว
ผมผม ผมรุ่นใหญ่ผมรุ่นใหญ่
มันตอบมั่วเนี่ยโอ้โห
พี่กันดูร้านคุณป้าแป๊บนึงนะไปแบบเอามาล้างใส่หม้อก่อนแป๊บเดียว
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห
ได้ครับ
เซนอ่องดูมันด้วยนะโอ้โหแม่งตอบมั่วชิบหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเอ้ยนั่งนั่งตัวตรงดิอย่านั่งหลังงอ อย่าอย่านั่งหลังงอตัวตรงตัวตรง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยประชดเหรอประชดเหรอ
อุ้ยไอ้ตรงจนอุ้ยไอ้ตรงจนคอหักเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนแล้ว
สอนสอนสอนเซนอ่องตั้งใจฟังไว้ด้วยนะเซนอ่อง
เออ
ผมเรียกคุณว่าเซนอ่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยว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 บรรยายเกี่ยวกับฟิสิกส์ก่อนฟิสิกส์ก่อน เนี่ยคุณรู้เปล่าว่านิวตริโนเนี่ยมันแผ่รังสีได้ด้วยเออเคยได้ยินเปล่า
อุ้ยอีเหี้ย
รู้จักเปล่านิวตริโนอ่ะ เอางั้นถามก่อนอะไรเล็กที่สุดอะไรเล็กที่สุด
ขี้มด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเล็กที่สุด
เลยเล็กที่สุดอะดีๆมีคำตอบอยู่คำตอบเดียวอะ
อะไรเล็กที่สุด อะไรเล็กที่สุด
แล้วโคตรง่ายเลยอะ
เดี๋ยวมึงอย่าตอบขี้มดนะ
ช้าง
เล็กที่สุดอะ
อะอะไรเล็กกว่าช้างอีกอะไรเล็กกว่าช้างอีก
อะไรเล็กกว่าช้างอีกครับ
เล็กกว่าช้างอีก
อะไรเล็กกว่าช้างเล็กกว่าช้างอะ
เล็กกว่าช้างอีก
ผมตอบได้นะ
มดมด
เออ
อะไรเล็กกว่ามดอีกอะไรเล็กกว่ามดอีก อะไรเล็กกว่ามดอีกเล็กกว่ามดอีก
เชียงอ่อง เล็กกระมดจักรวาลไงโอ้โหง่ายนิดเดียวเอง
อืมขี้เถ้าเอ้ย
ขี้เถ้า
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าเหรอผมตอบได้นะ
อะไรอีกเล็กเล็กกว่าขี้เถ้าอีกเล็กกว่าขี้เถ้าอีก
ผมตอบได้นะให้เฉลยไหมฮะ เฉลยไหมเฉลยไหม เฉลยเปล่า
เฮ้ย เข็มเข็มยาวชี้เลขสามแล้วเลิกเรียนเลิกเรียน
เฮ้ยเลิกเรียนไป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 กินข้าวอีกอ่ะ เฮ้ยนักเรียนมากินข้าว เฮ้ยกูว่ากลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยมืดขนาดนี้แล้ว
นะ
เฮ้ยไปกลับบ้านนักเรียนมา เอาเซนอองเซนอองกลับบ้านเอ้ยเซนอองอย่าถือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงดิ เซนอองตามมาเซนอองเซนออง เซนอองตามมานี่เดี๋ยวผมพาไปหอพัก นั่นไม่ใช่เซนอองเซนอองนั่นร้านปืน
ทุกคนผมมีไอเดียที่จะมาบอก
เซนอองนั่นร้านปืน
ตอนที่เราวิ่งทุกก้าวอะเงินเราจะเพิ่มขึ้น
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ่าถูกต้องอ่าเออ อ่ะ
มันคืออะไรวะ
โหคุณนี่สายตาดีนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอันนั้นเขาไม่ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปเรียนรู้นอกห้องเรียนพรุ่งนี้เออไปนอนก่อน
วันนี้ เอ้ยเบาๆได้เบาๆได้
หน่อยอยู่คนนี้ได้ยินเสียงดังลั่นเลยนะ
ได้เวลาได้เวลาแล้ว
มาเร็วเซนออกมามาไม่ใช่ตรงนั้นเซนออกมานี่อยากนอนเปล่า ผมพาไปนอนนะ
เฮ้ย ผมว่าพวกคุณดูนาฬิกาผิดป่ะ
โอ้โหเสียงนอนเสียงนอนจริงๆเหมือนเสียงกริ่งเลยอะ
เออเสร็จยังไง ไปนอนดีกว่าเซนอ๋อง นอน
เช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้เช้าแล้ว
อ่าเซนอ๋องไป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 เรียนกันเซนอ๋องไปเรียนรู้นอกสถานที่กัน
เช้า ไปเช้าไวจังวะ
ไปไปไป
เออ เมื่อกี้พวกคุณดูนาฬิกาผิด
เอามามา มาเข้าแถวหน้าหอพัก
ได้เวลาไปยิงปืนแรงดันสูงต่อ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนเข้าแถวหน้าหอพักก่อน
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
แถว
เท
แถวเรียง
ไทยรวมมันเลื่อนเดี๋ยวชาติเชื้อไทย
อ่าร้องเพลงเช้าเสร็จแล้วไป
เอาแถวหน้ากระดาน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 ครับหน้ากระดานอย่าเพิ่งเปิดดิ
แน่
หน้ากระดานก่อนเรียงแถวหน้ากระดาน แถวตอนลึกแถวตอนลึกแถวตอนเล็กหนึ่งแถวหนึ่งแถวอ่าตามมาตามมา
เป็น
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนอ่ามาไป
เข้าเข้าเข้า
นี่นี่ จดไปด้วยนะจดไปด้วยนะนี่อันนี้เอาไว้เรียนกับ เอาไว้เรียนรู้เรื่องเอ่ออะตอมอะไรเนะ
เน
นี่อัน
่
อ๋อรู้นะห้องวิทยาศาสตร์
นี้เอาไว้ส่อง
ใช
อันอ่าใช่ใช่แล้ว
่ มีมีแบบเครื่องชั่งอย่างดีด้วยนะใช้หลักการชั่งน้ำและอากาศชั่งนั้นได้ยันมวลของแสง
นี่ นี่นี่ครับนี่เห็นไหมมีตัวอย่างมีตัวอย่างด้วยนะมีตัวอย่างเอาไว้ส่องได้ด้วยนะอ่าไปดูห้องต่อไปกัน อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรของ ตรงนี้มีเอ่อมันเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
อันนี้เป็นที่อันนี้เป็นที่ซื้อปืนเดี๋ยวขอซื้อ
ไม่ใช่ครับอันนี้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง อันนี้ปืนฉีดน้ำครับ
เฮ้ย
ตามมาตามมา
อาพี จี ต้องลงมาแล้วน่ะ
ตามมาตามมาครับตามมาตามมาตามมา นี่มามามา
สามพัน
นี่อันนี้โรงเรียนเรานี่มีส่งสัตว์ด้วยนะนี่เห็นไหมตัวแดงๆอ่ะ
เออสัตว์น่ารักว่ะสัตว์โลกน่ารักเออ
สัตว์น่ารักนะสัตว์น่ารักนะ
เห็นเปล่า
เฮ้ยน่ารักนะเฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นเป็นมึงเป็นก่อน
เห็นไหม
เอส ซี มันเหมือน เอส ซี พี เลยอะ
ไม่ใช่ครับอันนี้สัตว์เราเองครับมันจะดุดุน่ารักน่ารักหน่อยนะ
เออ เฮ้ยใครปล่อยมันออกมาวะ
อุ้ยใครเปิดไว้ใครเปิด
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยไม่เป็นไรผมเสียสละเอง โอ้ยผมเสียสละเอง
ยิงมันไอ้ปีศาจ
ผมจะเสียสละทุกคน ผมเสียสละเพื่อทุกคน ล่อมันเข้ามา
แล้วผมซื้อไหน
เฮ้ย ไปยิงมาดิสัตว์ประหลาดเอ้ยมัน น่ารักของเรานะจะดี
โอ้โห
ปืนจริงๆเลยโอ้ยเราต้องทำความเคารพแก่วีรบุรุษ
อ่ะอันนี้ก็เราก็ รีวิวพอสมควรละ เดี๋ยวจบวิดีโอเลยไหมจบวิดีโอจบวิดีโอจบวิดีโอแล้ว
วิดีโอแล้วกันนะเออ จบจบจบ
เออจบวิดีโอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ